หนึ่งสองสาม
อ่านใจได้
วาบ
เอ้ย
เอาตอบไปแล้วไม่รู้ไม่รู้ตอบไปแล้ว
Twice กับ B Blackpink
โอ้โห
เออเขาเลย
ถูก
อ๋อเออว่ะ
จะถูก
เอองง
งงอะไร
ไอ้แค่
พิธีกร
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาเป็นคลิปพิเศษกันนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่รวมพี่น้อง สาม คน หลังจากที่เราไม่ได้ออกกันหลายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ครบแล้ว สาม คน เราก็มาเล่นเกมทายใจกันด้วยแบบ Exclusive เราไปเริ่มกันเลยครับ
อายะไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยไม่รู้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
ไม่รู้เลย อันนั้นนำตัวเป็นพี่หน่อย
เจครับ
เป็นพี่คน
โต
เฟค่ะ เป็นพี่คนไม่ใช่ ต้องเรียกว่าอะไรเป็นคนกลาง
เป็นคนกลาง
และเจมส์ครับเป็นน้องสุดท้องแฮ่แฮ
Rookie Thailand
่ พอพอก่อน
เป็นน้องสุดท้องจริงเหรอ
เป็นน้องคนเล็กเป็นน้องคนเล็กที่อยู่ช็อปเปอร์ไม่เกี่ยว
ไม่ เป็น <laughs> น้องคนเล็กที่ยังไม่เล็กที่สุดก็จะมีเล็กกว่านี้อีก
อ่ะเกมเป็นไง
กติกาก็คือจะมี choice A กับ B ให้เลือกนะคะ ทายใจว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเลือก choice อะไรก็จะขึ้นมาว่า A คืออันนี้ B คืออันนี้ แล้วก็เจฟก็จะทายใจ J ส่วน J ก็จะทายใจเจฟว่าชื่นชอบอะไร จะดูว่ามันตรงกันไหมแล้วก็มีความสนิทกันมากแค่ไหน เริ่มกันเลยที่คำถามข้อแรก ตึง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 
ซาวขอซาวซาวประกอบ
คำถามข้อแรก ง่ายๆเลย ระหว่าง A ปิ้งย่างกับ B ชาบูหนึ่งสองสาม
สองสามปิ้งย่าง
ชาบู
ทำไมถึงเจคิดว่าเจชอบ
ทำไมถึงคิดว่าเจฟคิดว่าชอบ
ชอบปิ้งย่าง
เพราะเจฟชอบกินอาหารเกาหลีแล้วที่อะไรปิ้งปิ้งย่างๆกินหมดเลย
อ๋อแล้วทำไมคิดว่าพี่เจถึงชอบชาบู
เพราะว่าพี่เจเรื่องมาก ชอบกินแต่ชาบูกินคลีน
ข้อนี้ไม่ได้คะแนนข้อต่อไป
เอ้า
เฮ้ยได้
เขาได้คะแนนถูกหมด
เฮ้ยได้คะแนน
อ้าวเหรอ
เลย
ถูกเออเขาเลย
ถูก
อ๋อเออว่ะ
จะถูก
เอองง
งงอะไร
ไอ้แค่งงว่ะ
พิธีกร
ข้อนี้ได้คะแนนเป็นหนึ่งข้อ
เย้
ข้อต่อไประหว่าง A เซ็ตผม B ไม่เซ็ตผมหนึ่งสองสาม
ไม่เสียผม
เซตผม
คิดว่าพี่เจเซ็ตผมเพราะว่าอะไร
เออพอพี่เจไม่เซตผมมันก็จะ ออกหน้ากล้องหรือว่าออกจากบ้านก็ต้องเซตใช่
ออกจากบ้านก็คือเซ็ตผมเออซึ่งถูกไหม
มันถูก
ถูกแหละหน้ามาแตกไม่ได้
เออ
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 เออถูกก็ได้
เอ้า เจ้าตัวต้องยืนยันเองดิว่าถูกไหม
เออ
ไม่ได้แบบเซตแบบเต็มร้อยอ่ะเออ
ก็ถือว่าเซ็ตผมอยู่ดี
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ก็คืออย่ามาจัดจัดนี่เนี่ยนะ
ถ้าถ้าใช้ไดอ่ะก็คือเซต
อ๋อ
ก็คือเซ็ต แล้วเลือกเจฟว่า
ไม่เซตผม
ไม่เซ็ตผมแล้วจริงไหม
มันก้ำกึ่งอ่ะ
<laughs> อีกแล้ว
เพราะของเจ๊อะเซตแล้วก็เสิร์ชไปเรื่อยๆไม่ใช้ไดใช้
อ่ะสรุปก็คือเซ็ตปะใช้ได้ไหม
เออเออเออเนี่ย
พัดลมใช้พัดลม
ก็เซ็ตผมอยู่ดี
อ่ะ
ถ้าใส่เยลหรือว่าใช้ไดอ่ะถือว่าเซตแต่ว่าของเจ๊ไม่ได้เซตแล้วกันอย่างนั้นอ่ะ
เออ เอางั้นก็ถูกก็คือถูกทั้งคู่
เออ
ถือว่าข้อนี้ได้คะแนนไปทั้งคู่นะคะ
ทั้งคู่อะโอ้
ติงติง ระหว่างโพสต์รูปภาพหรือโพสต์วิดีโอเลือกอะไรมากกว่ากันหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
รูปภาพ
รูปภาพ
เฮ้ย
เฮ้ย
อาเจฟก่อนทำไมถึงคิดว่าพี่เจเลือกโพสต์รูปภาพ
ก็ดูไอจีพี่เจดิ
อ้าวแล้วแล้วจริงไหม
เดี๋ยวนี้ก็มีโพสต์วิดีโอนะ
อ้าวสรุปโพสต์รูปภาพหรือวิดีโอ
ถ้าอะไรมากกว่าก็ต้องรูปภาพป่ะ
ถ้าใน ไอ จี ส่วนใหญ่ก็รูปภาพป่ะไม่ได้ลงวิดีโอเป็นหลัก
ซึ่งเจฟก็รูปภาพอยู่ดี
ภาพ
เพราะว่าเออเพราะว่าไม่ต้องแต่งหน้าด้วย
โอเคงั้นก็ถูก
retouch เอา retouch เอา
โอเคถูกแล้วค่ะ
ดูแล้วสามเท่า
เออ โอ้ยสามเท่าโอ้โห
โอ้ทำไมสนิทกันเหรอวันๆไม่เห็นกินข้าวด้วยกันเลย
เออ
ข้อถัดไประหว่าง A เซนิกาเมะกับ B ฟูจิกิดาเนะจะเลือกอะไร
อ
โอเคหืนึ่ง
ม
สองสาม
ฟูจิกิดาเนะ
เพราะว่าพี่เจมีเขาเรียกว่าอะไรโมเดลของฟิสิกส์เน็ตน่าจะเยอะ
ก็จริงแต่จริงๆกูเลือกเซนิกาเมะ
ใช่พี่เจเลือกเซนิกาเมะ
เอาจริงป่ะเพราะเจก็ผิด จะเลือกทัดจะเลือกธาตุน้ำ
<laughs> เจก็เลือก อ๋อ
อ้าว
<laughs> ก็คือผิดทั้งคู่เอไม่ได้คะแนนอุ๊ยอันนี้น่าจะง่ายระหว่าง
อืม
A Twice B Blackpink
โอ้โห
<laughs> หนึ่งสองสาม
แบ็คพิง
ทวาย
เอาไปคิดว่าพี่เจเลือก Twice
จูวี
จูวีอ่ะเป็นเมน
จูวีเป็นเมน
อ่าเจฟอะก็ใช่เออ
แล้วจริงปะ เจก็เลือก Blackpink
เพราะเจฟชอบแบ็คพิงอยู่แล้วไง
อะไรเป็นใครอะไรเป็นใคร
อ่าปิ๊ ปิ๊
โรเซ่โรเซ่
เออ
ถ้าผิดนี่ออกเลยได้เลย
เฮ้ย โอเคถือว่าได้คะแนนจริงๆคำถามถัดไประหว่าง
เอ
A อาหารตามสั่งกับ B อาหารแบบเซตจะเลือกอะไรหนึ่งสองสาม
สองสามอาหารเซต
เมนู
โอ้อาหารเซตทั้งคู่เลยเหรอ
พี่เจจะชอบกินอาหารญี่ปุ่นมันจะเป็นอาหารเซต
ซึ่งถูกไหม
ก็ถูกแหละ
เออแล้วทำไมคิดว่าเจฟเลือกอาหารเซต
อาหารตามสั่งเจ๊ไม่ค่อยสั่ง
จริงเหรอซึ่ง
ตามสั่งนะ
เออ
อ้าว
เจเลือกตามสั่งนะ
ใช่เจฟเลือกตามสั่งนี่ก็คิดเพราะว่าเจฟมันชอบกินกะเพรา
เพราะเจชอบอาหารรสจัดเออเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านนานเนี่ย
โอ้โห
โอเคถือว่าข้อนี้เจไม่ได้คะแนนแต่เจได้คะแนนจริง
เท่าไหร่ละห้าสี่
คำถามถัดมาระหว่าง A ช้อปปิ้งออนไลน์กับ B เดินไปซื้อที่หน้าร้านหนึ่งสองสาม
เดินไปชิงนี่ในหน้าร้าน
ช้อปปิ้งออนไลน์
เดินไปชิ้นอะไรวะเดินไปชิงนี่ในหน้าร้านเดินไปชิงนี่ในหน้าร้านเดินไป
ช้อปปิ้งออนไลน์ ช้อปปิ้งออนไลน์
เดินไปซื้อที่หน้าร้าน
เออคำว่าช้อปปิ้งออนไลน์มันขึ้นมาพอดีไง
เพราะว่าพี่เจขี้เกียจเดินใส่ขี้เกียจ
สายขี้เกียจสายสายแบบไม่ออกร้อนเลยเหนื่อยอ่ะ
เป็นไงถูกปะ
ผิด
อ้าวจริงเหรอไปเดินหน้าร้านเหรอ
ใช่ต้องดูว่าซื้ออะไรซื้ออะไรอ่ะ
ก็คือถ้าเป็นแบบว่าราคาแพงหน่อยจะไปเลือกที่หน้าร้านเหรอ
ใช่แต่ถ้าแบบว่าของจุกจิกเล็กๆน้อยๆอ่ะจะซื้อ
ซื้อออนไลน์
ออนไลน์แต่ถ้าเสื้อผ้าซื้อหน้าร้านเพราะว่าต้องลอง
หน้าร้าน อ๋อ แล้วเจคิดว่าเจซื้อที่
หน้าร้าน
หน้าร้านแล้วจริงไหม
จริงอยู่แล้วเออจะต้องลองไง
หรอไปเดินหน้าร้านอ๋อ
เออมันต้องลองไงเจ๊ผิด
เจผิดแต่ว่าเจถูก
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเจผิดเจถูก
<laughs> แบบว่า
ห้าเท่าตอนนี้ห้าเท่า
ห้าเท่าอ่าโอเค
อ่าโอเคเป็นห้าเท่าข้อถัดมาระหว่าง A กาแฟกับ B ชานมไข่มุก
โอ้
อ้ง่ายปะ
ยู ง่ายหาย
โอ้ ง่ายมากเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
ชานมไข่มุก
กาแฟถ้าเจาะเลือดพี่เจมาจะคือคาเฟอีนไหลมา
ก็กาแฟอยู่แล้วอ่ะแล้วถ้าจะแบบคำคำอุ้ย
ใช่
พูดอะไรนะ
ใช่ปะ
จะแบบคำคำจะแบบคำคำแล้วถ้าแบบคำถามลึกกว่านี้พี่เจชอบกินเมนูอะไร
กาแฟใส่ส้ม
อ่ะจริงไหม
<laughs> กาแฟใส่ส้ม
กาแฟส้ม
เราคิดว่าเจเลือกชานมไข่มุกอันนี้ก็คือแน่นอนอยู่แล้วแล้วจริงไหม
ใช่แน่นอนอยู่แล้ว
จริงเพราะว่าไม่กินคาเฟอีน
ชานมไข่มุกมันก็มีคาเฟอีน
ไม่แต่ว่าไม่กินแบบกาแฟแบบกาแฟอะไรไง
แล้วถ้าแบบว่าอยากจะแบบนอนดึกอย่างเงี้ยก็ไม่กินกาแฟ
ก็ไม่กินกาแฟ
แล้วทำไง
ก็ ก็ อย่างนี้เลย
ตัวเองหยิบตัวเอง
อย่างนี้เลย
ตัวเองตื่นตื่นเงี้ยถือว่าถูกต้องทั้งคู่ติ๊งติ๊งติ๊ง
หกหก
อันนี้จะเป็นเหมือนตัวละครในเกม A เป็น skill ที่ agi เยอะก็คือตีแบบไวแต่ตีเบากับ
ตีไว
B ก็คืออืดแต่ตีแรงจะเลือกอะไรหนึ่งสองสาม
เอจิ
ตีหนัก
agi แต่เบาอันนี้คืออืดแต่แรง
หนักตีหนัก ถ้าเทียบจากเกมดราก้อนเนสเงี้ยที่จะเลือกตัวดาบที่มัน
อืม
<laughs> พูด
ที่มัน
ค้อน
ช้าๆพูดช้าๆพูดช้า
ที่มันจะอืด
ตัวขวานตัวขวาน
เออตัวขวานมันจะอืดแต่ช้านี้
ๆเดี๋ยว เออ แล้วถูกไหม
ถูกครับส่วนเจฟก็คือเอจิแน่นอน
แล้วคิดว่าเจฟ
ใช่
ก็คือเรียกไวไว้ก่อน
ใช่จะจะชอบแบบเหมือนนินจา
ใช่เจฟเล่นตัวธนู
อ๋อนินจา
นินจา
เจฟเล่นตัวธนูแล้วก็คือเน้น combo
แบบไว
ถือว่าถูกทั้งคู่เย้ข้อถัดมาระหว่าง A ดูหนังกับ B ฟังเพลงหนึ่งสองสาม
ฟังเพลง
ซึ่งถูกไหม
ๆถูก
ถูกไหม
แหน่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 
แบบว่าชอบฟังเพลงจริงไหม
ก็ก็ใช่ถูกก็ถูกแหละเออ
เออเนี่ยเนี่ย
อะไรแหน่
ถูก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 ครับฟังเพลงมากกว่าดูหนังตอนเนี้ย
กี่ กี่คะแนนร้อยแปดแปด
เพราะว่าตอนเนี้ยคือไม่ค่อยได้ดูหนังเท่าไหร่
ซึ่งเพลงแนวที่ชอบคือ
Tropical House
เราเจ๊ว่าชอบฟังเพลงแนว
เคป๊อปกับสากล
เคป๊อปแน่นอน
คำถามถัดมาระหว่าง A เลือกที่จะเล่นมือถือกับ B เลือกที่จะเล่นคอมพิวเตอร์หนึ่งสองสาม
มือถือ
โทรศัพท์
ซึ่งถูกไหมทั้งคู่ถูกไหม
ถูก
คอม
เจจับโทรศัพท์น้อยมาก
เขาใส่ตัดต่อไง
เฮ้ย เออ
ของเจคุยงานอย่างเงี้ยก็ต้องคุยในคอมเพราะว่าพิมพ์ในมือถือไม่ถนัดนิ้วเบียดนิ้วเบียด
ไม่โทรศัพท์มันเลวเลวคิดมากซื้อใหม่ไหมซื้อใหม่ไหม
โอ้โห
อันนี้ก็คือเจฟผิดเจถูก
ก็เป็น
แปดเก้าแปดเก้า
เออ
อันนี้จะยากนิดนึงจะยาวหน่อยก็คือถ้าสมมติว่าโลกแตกระหว่างซอมบี้ที่เดินช้าแต่กัดแล้วติดเชื้อกับซอมบี้ที่วิ่งเร็วเหมือนคนได้ปกติแต่กัดแล้วไม่ติด เชื้อ
Left four Dead อะไรอย่างเงี้ยนะ
หนึ่งสองสาม
วิ่งไว
เออช้า เออช้าช้า
เจจะเลือก
พี่เจน่าเลือกวิ่งไวเพราะว่าเจคงคิดว่าแบบจะมีทหารไม่ยิงอะไรอย่างงี้น่าจะเชื้อน่าจะหายไวอะไรอย่างงี้
อ่ะซึ่งถูกไหม
เออผิดวิ่งช้า
อ้าวจริงเหรอ
จริงเหรอ
ช้า
วิ่งช้าแต่ติดเชื้อ
เออก็ยังดีกว่าวะเพราะว่านั้นมันก็วิ่งไวแต่แดกสมองนะ
เจเลือกเหมือนกันไม่เลือกไว
ก็คือ
ไม่เลือกช้า
เลือกช้า
ซึ่งถูก
ถูกเพราะว่าน่าจะเป็นสายสาย stealth ถูกแล้วเลือกสาย
แล้วแปลว่าเจถูกเจผิด
ติดถูกแล้วเออ
แปดเก้าเป็นแปดสิบเท่านั้นถัดไประหว่าง A หน้าร้อนกับ B หน้าหนาวหนึ่งสองสาม
หน้าหนาว
หน้าหนาว
ถูกไหม
ถูก
ไม่ค่อยชอบหน้าหนาวนะ
อ้าวก็แปลว่า
ได้เพราะว่าเวลาอาบน้ำอ่ะไม่ค่อยชอบอากาศหนาวเลยแต่ตอนไปเกาหลีชอบนะ
อ่ะก็แปลว่าชอบหน้าหนาว
อ้าวก็ชอบอากาศ
แต่ว่าไม่ชอบตอนอาบน้ำหน้านอนมันอาบน้ำอย่างอย่างอย่างเงี้ย
อาบน้ำสบายแต่แบบว่าตอนใช้น้ำใช้
อาบน้ำสบาย ก็เปิดแอร์
ใช้ชีวิต
ไม่ไม่แล้วเอาดออ่ะ
เอาดอเอาดอก็เออก็ตุยเออก็ตุย
ก็ตุยไง
อ้าวแล้วสรุปจะเลือกอะไรจ๊ะ
เออหน้าหนาวแล้วกันโอเคหน้าหนาวก็หน้าหนาว
<laughs> เจก็คงเลือกหน้าหนาวอยู่แล้วเพราะว่าแบบเที่ยวข้างนอก
ใช่ แล้วก็ได้แต่งตัวด้วย
อืม
เก้าสิบเอ็ด
ตึงตึงเออเก้าสิบเอ็ด
โอเค
อืม
ระหว่าง A เที่ยวในกรุงเทพกับ B เที่ยวต่างจังหวัดหนึ่งสองสาม
ต่างจังหวัด
กรุงเทพ เจคิดของเจเป็นต่างจังหวัด
แล้วถูกไหม
เจเลือกกรุงเทพนะ
เอากรุงเทพงั้นผิด
เพราะชอบไปเที่ยวกรุงเทพมากกว่า
นะ
ส่วนเจฟคิดว่าพี่เจจะไปต่างจังหวัด
ต่าง เอ้ยเลือกไปกรุงเทพ
จริงไหม
ไม่ไม่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเทพ
จริงเหรอ
คาเฟ่ดีกว่ากรุงเทพอีกใช่
ไม่โอ้แต่เดินทางการเดินทางของหล่อนมันแบบโอ้ยถึงยังเนี่ยแบบโอ้ย
<laughs>
ถึงว่าเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
แต่การเดินทางนางชอบบ่นเฉยแต่พอถึงที่นางชอบมาก
ใช่นี่ก็คิดว่าต่างจังหวัดเพราะว่าแบบว่าเหมือนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนางนาง
เราจะคง
เออ
ชอบแบบ local แบบ
อ๋อ
ผิดคู่
ก็เก้าต่อสิบเอ็ดเหมือนเดิม
เก้าสิบเอ็ด
เออโอเค
อันนี้จะเป็นเรื่องของพลังวิเศษระหว่าง A หายตัวได้แบบวับได้ปุ๊บปุ๊บกับ B อ่านใจได้หนึ่งสองสาม
อ่านใจได้เอ้ย
วาร์ป เอาตอบไปแล้วไม่รู้ไม่รู้ตอบไปแล้ว
เลือกพี่เจเป็นวับได้เพราะ
มันสะดวกรวดเร็วเพราะอีพีช้ามาก
อ่าซึ่งจริงไหมอ่า
ถูกต้อง
อ่าแล้วอันนี้เลือกเป็นอ่านใจจริงไหม
วาร์ป
ตอนแรกจะตอบว่าวาร์ปแต่เจ๊บอกว่าไม่ให้เรื่องแล้ว
เออว่าวับแต่
ไม่พูดไปแล้วพูดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ก็คือผิดจ้าแต่ว่าเจฟถูกนะคะ
เออ โอ
สิบ
โอเค
เค
ต่อ
สิบต่อสิบเอ็ด
อันนี้จะเป็นคำถามเรื่องไลฟ์สไตล์ออกไป hang out ชอบกิน A เหล้าหรือ B เบียร์หนึ่งสองสาม
เบียร์
เรา
<laughs> อ่ะคิดว่าพี่เจเป็นเบียร์
เพราะพี่เจไม่กินเหล้า
ก็จริง
คิดว่าเจฟกินเหล้าเพราะมันไม่กินเบียร์
จะไม่จะไม่กินเบียร์
ไม่ก็กินได้แหละแต่แต่ว่าเหล้าสึกอร่อยกว่า
ไม่เคยเห็น
มามามาเจฟมันกินเหล้าเจฟมันกินเหล้าอ่ะถูกทั้งคู่นะคะโอเค
สิบเอ็ดสิบสอง
ระหว่างใส่รองเท้าแตะกับรองเท้าผ้าใบจะเลือกอะไรหนึ่งสองสาม
อืม ผ้าใบพี่เจเป็นผ้าใบตลอดเว
ผ้าใบ
พ่ออยู่แล้วจะซื้อจริงไหม
เออผ้าใบ everyday
ก็ผ้าใบ
ตอนอยู่บ้านก็
รองเท้าผ้าใบ
ก็
ผ้าใบ
ฝันก็ผ้าใบอาบน้ำก็ผ้าใบ
เดี๋ยวผ้าใบก็มีหลายคู่ไงแต่แตะก็มีแบบว่าสองคู่เอง
อ๋อ แล้วคิดว่าเจฟเลือก
ผ้าใบ
ผ้าใบเหมือนกันแล้วถูกไหม
ถูกไหมล่ะ
ไม่ถูก
เออ
เพราะว่าอ่ะ
แต่เท้าแตะ
ก็คือเจฟก็ใส่รองเท้าแตะนอนเหมือนกันใส่รองเท้าแตะอาบน้ำสิบสองสิบสองตีตื้นแล้วอันนี้คือโหข้อตัดสิน
แฉะนั่นนะ นี่ข้ออะไรข้อ
เอาละ
ข้อ
ท้ายข้อสุดท้าย
สุดท้าย
สุดท้ายพอดี
วัดใจวัดใจ
เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นทาสหมาคำถามสุดท้ายก็คือ A เลือกระหว่างหมาพันธุ์ใหญ่กับ B เลือกหมาพันธุ์เล็กถ้าสมมติว่าแบบจะเลือกมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยจะเลือกหมาพันธุ์ใหญ่หรือหมาพันธุ์เล็กหนึ่งสองสาม
ก็มาเล็ก
พันเล็ก
พันธุ์เล็กทั้งคู่
น่าจะชอปเปอร์เพราะว่าอุ้มง่ายด้วย
จริงไหม แล้วจริงไหม
เออใช่
เพราะเจเน้นอุ้ม
อ่าอ่าเลือกหมาพันธุ์เล็กแล้วคิดว่าเจฟเลือกหมาพันธุ์เล็กเหมือนกัน
อุ้มง่าย เพราะว่ามันเหมือนแบบพกไปไหนก็ได้ง่ายๆกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงไหม
จริงๆแอบแอบชอบพันธุ์ใหญ่มากกว่าเพราะว่าพันธุ์ใหญ่มันดูน่าโง่ดี
แล้วนางก็เป็น
หมาหน้าโง่
อ๋อพวกแบบ
แบบหมาเซเว่น
หมาชิบะอะไรอย่างเงี้ย
อืมชิบะเนี่ยก็กลางๆชิบะชิสุอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถือว่าขึ้นรถลำบากก็ถือว่าใหญ่แล้วกัน
เออก็ถือว่าก็เป็นหมาพันธุ์ใหญ่
มันปวดฉี่ยากนิดนึงมันเออเพราะอย่าง
กระเพาะเก็บได้เยอะ
อ๋อ
พันธุ์เล็กเงี้ยมันแป๊บๆก็ปวดฉี่ละสองสามชั่วโมง
โอเคอันนี้ก็คือข้อตัดสินก็คือเป็นเจฟถูกแต่ว่าเจผิดนะคะเจ
สิบสองต่อสิบสาม
สิบสองต่อสิบสามก็คือเจฟนำชนะไปแล้ว
เจ็บ
อะไรวะ
ก็คือประมาณนี้ก็คือ
ใครหน้าตาดีที่สุดในบ้าน
โอ้โห
ก็ตอนนั้นคือแบบสะใจมากสมหน้าโดนตีแล้ว
แล้วก็เข้ามาเต้นเต้นเต้นแล้วก็เข้ามานอนทับแบบว่าเออแบบยังไม่ตื่นอ่ะ